เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันว่าเธอหลบไปก่อนดีกว่า
แต่ว่าอเล็กซ์
นายลง
นายทหารไทยบุกมาเยอะเลยครับ
เฮ้ยระเบิดลบ ไป
ไงผู้กอง
ขอบคุณนะที่ให้เกียรติผม แต่ผมคงเรียกคุณสารวัตรไม่ได้แล้วแหละ
งั้นแกจะได้ยินคำว่าผู้กอง เป็นครั้งสุดท้าย
พุ่งเข้าอย่างไม่ถอยบุกอย่างไม่ถอยเจ้าตัวเขาขวางทางปืน